ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมนี้นะคะ ชาวราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ มกราคมถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology นะคะ หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองค่ะ และการอ่านในครั้งนี้นะคะ ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในอดีตที่ผ่านมามันเหมือนกับว่ามันมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในความสัมพันธ์ของพวกคุณอะ แล้ว มันก็ทำให้ หนึ่ง มันทำให้มีปัญหาแน่นอนนะคะ คนหนึ่งคนในที่นี้ไม่ ไม่ ไม่แฮปปี้แน่นอนนะคะ แต่ว่าคนบุคคลที่สามอะที่เขาเข้ามาเหมือนกับว่า ใช้คำว่าอะไรดีอะ เหมือนกับเขา nice เหรอ หรือเขาอยู่เป็น คือเขา มีมารยาเหรอ คือไม่รู้จะจำกัดความว่าไง คือเขาเข้ามาแบบที่ทำให้มันไม่มีปัญหาอะไรมากอะ คือ reaction ของเขาอะ มันประมาณว่า คือสิ่งที่เขาทำกับความสัมพันธ์นี้ หรือว่ากับคนของเราอะนะ เขา เขาแสดงความออกแนวแบบว่า เออ เป็นห่วงมากกว่าเพื่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้คิดกับเธอแค่เพื่อน แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะแย่งเธอจากคนของเธอนะ อะไรอย่างเงี้ย คือเขา เขา วิธีการแสดงออกของเขามันค่อนข้างที่จะละมุนละม่อมนะคะ ไม่ได้เป็นการแบบ เออ จะแย่งนะ ฉันจะนู่น อะไรอย่างเงี้ย ไม่ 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 ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้ หนึ่ง ตัวเราเองเนี่ยไม่พอใจแหละ อือฮึ มีคนหนึ่งคนในที่นี้ไม่พอใจที่ ที่คนคนนี้เข้ามานะคะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอะ เพราะว่าการวางตัวของบุคคลที่สาม คือมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้น แต่มันก็ทำให้เราเองมีความรู้สึกว่าเราหงุดหงิดใจนะคะ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวเราดูว่าใน episode นี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ อีปัญหาแบบมือที่สามเนี่ย หนามหัวใจนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เออดี ใน episode นี้นะคะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองนะคะ พยายามที่จะคุยกับคนของคุณ หรือว่าคนที่คุณดีลอยู่ด้วยนะคะ ว่าแบบเฮ้ยไม่โอเคนู่นนั่นนี่นะคะ พยายามในการที่จะบอกในเรื่องของประเด็นปัญหาอะไรไป เขาก็รับฟังนะ แต่เขายังไม่ได้แก้ไข อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาเองเป็นคนมองโลกในแง่ดีด้วยแหละ เขามีความรู้สึกว่าก็แค่เพื่อนกันไม่มีปัญหาอะไรหรอกอะไรเงี้ย แต่ตัวเรานะคะ เราผู้รู้ <laughs> ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ชอบมาพากลอะ เรื่องเนี้ยมันไม่ work เว้ยแก มันต้อง มันต้องเลือก มันต้องทำอะไรสักอย่างให้มันชัดเจนไหมอะไรเงี้ย แต่นั่นแหละพูดไปก็เท่านั้นนะคะ จนตัวคุณเองหรือหนึ่งคนหนึ่งคนในที่นี้เลือกที่จะไม่พูดแหละนะคะ เลือกที่จะห่างๆไปแทนแบบประมาณว่าเอออยากทำอะไรก็ทำไปเถอะอะไรเงี้ย แล้วพอทำแบบพอทำแบบนั้นน่ะมันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยบรรยากาศอะมันดูแย่ลงมันดูห่างกันมากขึ้นนะคะ ความห่างกันในความสัมพันธ์เนี้ยแหละค่ะที่จะเป็นตัวที่ทำให้ ใครสักคนหนึ่งในที่นี้ตัดสินใจนะว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ดีหมายถึงคนกลางอะนะคะจะตัดสินใจว่าควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ดี เพราะว่าถ้าอยากคีปเราเอาไว้อะก็ต้องชัดเจนนะว่าแบบว่าเอ็นมาทางเราอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งใน episode นี้มันมีเกณฑ์ที่ว่าเขาจะเลือกใครคนใดคนหนึ่งที่เขามีความรู้สึกว่าเป็น The Empress เสียไปไม่ได้นะคะ เป็นความรักเป็นอนาคตของเขาเป็นอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วไพ่ก็มีไพ่ King กับ Queen ถือไม้เท้านะคะ ที่ออกมาคู่กัน นั่นหมายความว่าเอาล่ะ มันมีหนึ่งคนในที่นี้แหละนะที่วืดนะคะ หรือว่าที่ไม่ได้ไปต่อ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน episode นี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ของชาวราศีกุมลัคนากุมก่อน Main Energy ของตัวคุณเองเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ คุณปลงแล้วแหละ จริงกับเรื่องเนี้ยใน episode เนี้ยคุณไม่พูดแล้วคุณเบื่อนะคะ เพราะว่ามันผ่านการพูดกันอะไรมาเยอะแยะมากมายคุณปล่อยนะคะ ชิลค่ะ อยากทำอะไรทำค่ะ เอาเลยนะคะ เพราะว่า คุณคิดจนจนคุณมีความรู้สึกว่าคือหัวจะระเบิดอยู่แล้วอะกับเรื่องนี้คือหึงจนไม่รู้จะหึงยังไงแล้ว แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรยังไงให้แบบมันตรงไปมากกว่านี้แล้ว แต่เขาก็ยังเลือกที่จะแบบยังเฉยอยู่ดี คุณก็เลยแบบเอ้า อะถ้าสมมุติว่าไม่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 เลือกไม่ตัดสินใจอะไร ฉันก็ไม่ไม่พูดอะไรแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ใน episode นี้คุณจะค่อนข้างเย็นชากับคนของคุณพอสมควรนะคะ คุณจะปล่อยเขาเลยค่ะ อยากทำอะไรทำอยากตัดสินใจอะไรตัดสินใจนะคะ แล้วตัวคุณเองก็ไปในความสัมพันธ์นี้หรือว่าอยู่กับความสัมพันธ์นี้แบบ The Fool คืออยากทำอะไรก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้สม่ำเสมออะไรกับเขาอีกแล้วนะคะ อยากคุยคุณก็คุย ไม่อยากคุยคุณก็ ไปนะคะ ทีนี้ใน episode นี้คุณจะเป็นยังไงอีกคะคุณกุม โอ้คุณอยู่แบบสบายๆเลยนะเนี่ย บางคนแอบกลับไปคุยกับคนเก่าๆด้วยนะคะ ช่วงนี้ฮอตอะอืม คุณไม่สนไม่แคร์นะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไงอยากทำอะไรทำคุณปลงจริงนะ แต่คุณยังไปจากคนคนนี้ไม่ได้อะคุณไม่กล้าที่จะตัดใจจากเขา คุณยังมีความรู้สึกดีๆกับเขาอยู่ แต่ทุกๆวันน่ะที่ทุกๆครั้งที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ชัดเจนน่ะที่มีเรื่องปัญหามือที่สามเข้ามา มันทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจตลอด และทุกๆวันคุณ move on จากผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ที่คุณดีลด้วยทุกๆวันค่ะ ไปทีละช้าๆนะคะ คุณค่อยๆลดความรู้สึกของตัวเองลง คุณจะทำไงกับเขาต่อไปใน episode เนี้ย เอาจริงๆลึกๆอะมันเครียดแหละ แต่คุณมีความรู้สึกว่าความเครียดอะมันก็ช่วยอะไรกับเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะเขาคนนั้นของคุณก็แบบยังเลือกที่จะไม่ทำอะไรอยู่ดีนะคะ เป็นไพ่ Hangman เลือกที่จะไม่ทำอะไร เลือกที่จะแบบเฉย เลือกที่จะนู่นจะนั่นจะนี่อยู่ดี แล้วคุณมีความรู้สึกว่าเบื่อแล้วอะในการที่จะ ในการที่จะคุยหรือว่าในการที่จะพูดนะคะ แต่ว่า plan ของคุณคือถ้าสมมติว่าในอนาคตตัวคุณเองมีความรู้สึกว่า คุณหมดความอดทนแล้วอะคุณจะเดินออกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวดูเขากันนะคะว่าเขาเป็นยังไงนะคะ ไพ่เขาเป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ บางคนก็ไปดีลกับพวกธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร พวกนี้เขาก็จะช้าๆหน่อยอะในการที่จะคิดหรือว่าในการที่จะตัดสินใจอะไรนะคะ ในบางครั้งบางที ทีนี้ใน episode นี้เขาก็มีเกณฑ์ที่จะแบบ Tower ขึ้นนะคะ เขามีเกณฑ์ที่จะเจอเรื่องอะไรช็อกๆ แล้วก็จะได้ตัดสินใจแหละ ควีนถือดาบนะคะ เป็นอะไรที่ตัวเขาเองก็ มีความรู้สึกว่า ไหนดูซิเขาจะเป็นยังไง โอเค คุณกุมตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ ที่เป็นคนปลุกเขาจากสถานการณ์นี้ คือการแสดงออกของคุณว่าคุณ ignore เขา คุณไม่สนใจเขาว่ามันทำให้เขาค่อนข้างกลัวที่จะเสียคุณไป เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ได้อีกแล้ว คือไม่สามารถที่จะทำให้คุณกับเขาคือห่างกันไปมากกว่านี้ได้อีกแล้วอะ เขารู้สึกว่ามันไม่โอเค เขารู้สึกว่ามันไม่ work เขาอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเวลาที่เขาไม่มีคุณน่ะ มัน มันไม่ดีเลยอะสำหรับตัวเขาอะ เขารู้สึกว่ามันทำให้เขาคิดมาก แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป หือ ดูสิอะไรที่เขา สิ่งที่เขาจะให้กับคุณใน episode นี้นะคะ หกถ้วย สองถ้วย หนึ่งถ้วยนะคะ และเป็นไพ่เก้าถ้วย อะไรที่คุณคาดหวังว่าคุณอยากจะได้ยิน อยากจะได้ฟัง หรืออยากที่จะได้ คุณจะได้มันนะคะ แต่ดูก่อน ว่าเขาทำยังไงล่ะ กับคนที่เข้ามาหาเขาอะ คิดว่าเขาจะมีการพูดตรงๆนะ ว่าเขาแบบไม่ ไม่สบายใจกับการที่มีคนคนนี้อยู่ตรงเนี้ย และถึงต่อให้คนคนนั้นน่ะ คนที่เข้ามาเป็นคนที่สามอะ เขาจะยังดื้อด้านในการที่จะอยู่ตรงนี้ต่อไปอะ เขาก็จะปฏิเสธคนเนี้ยอย่างสม่ำเสมอ <laughs> คือเขาก็จะพูดหรือว่ามี reaction มี action อะไรบางอย่างที่ทำออกไปแล้วแบบทำให้คนที่เป็นคนที่สามมี แบบสามารถคิดได้ว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เอาเราเขาไม่ได้เลือกเรานะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเออฮะเขาจะทำเขาจะทำแนวโน้มดูเป็นไปในทิศทางที่ดีเลยนะคะของคุณกุมทีนี้เดี๋ยวเราดูเอ่อ Oracle กันบ้างนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ Main Female นะคะแน่นอนค่ะว่าใน episode นี้มันต้องมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จะได้ไปต่อ Pay attention to the red flag unrequited love let your friend help you นะคะ ใน episode นี้บรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะมันเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะเริ่มเห็นแล้วแหละหายนะของสิ่งที่จะเกิดขึ้นหมายถึงหายนะเกี่ยวกับตัวเองคุณมีความรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าคุณคิดมากมากกว่านี้เครียดมากกว่านี้อะไรมากกว่านี้คือจะเป็นโรคประสาทเอาเพราะฉะนั้นคุณเลยเลือกที่จะดึงตัวเอง กลับมานะคะเป็นตัวเองมากขึ้นแล้วก็แสดงออกอย่างที่อย่างที่อ่านไพ่ไปก็คือคุณจะเป็นตัวเองอยากคุยคุยไม่อยากคุยก็ไม่คุยนะคะและทีเนี้ยเขาอะก็เริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเขายังปล่อยให้คุณอะกับเขามีระยะห่างอย่างนี้ต่อไปอะมันจะทำให้แบบจากกายที่แบบเป็นคนที่รักกันเข้าใจกันอะมันจะกลายเป็นคนที่ที่ไม่ใช่แบบนั้นอะคือเราทั้งคู่จะไม่ได้รู้สึกเหมือนเดิมกันอีกต่อไปนะคะแล้วก็เขาน่าจะได้มีการเอาเรื่องนี้ไปพูดคุยนะคะกับคนรอบข้างของเขาว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะทำยังไงดีกับเหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเพราะบางครั้งบางทีมันก็เหมือนกับว่าคนคนนี้มองอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลมากเกินไปไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของอารมณ์เขาอาจจะไม่เข้าใจคุณนะคะแต่ว่าเขาอยากที่จะแก้ไขปัญหาเนี้ยเขาเลยเอาเรื่องนี้ไปคุยกับเพื่อนเขานะคะโอเค next yes นะคะ the situation will improve นะคะแล้วก็ be receptive นะคะรออีกสักนิดนึงนะคะสถานการณ์นี้ก็จะดีขึ้นแล้วนะคะขอแค่ตัวคุณเองนะคะยังยืนหยัดในความเป็นตัวเองต่อไปนะคะไม่โอนเอียงเอ็นอ่อนอะไรไปตามเขานะคะไม่ได้แบบว่า ไปยึดติดอะไรกับเขามากอะ่ะมันจะเหมือนกับว่ายิ่งเราห่างเขาก็จะยิ่งมีแรงดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวเขาเองก็จะตามมาเองนะคะ The situation will improve มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะขอให้ เข้มแข็งเอาไว้นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราดูกันนะคะว่าแล้วคนโสดอะนะคะใน episode นี้คนโสดนะคะจะเป็นยังไงบ้าง Main Energy ของคนโสดเป็นไพ่ควีนถือเหรียญ คนโสดนะจ๊ะ อี พี นี้อาจจะไม่เหงานะ มีคนเข้ามา หลายคนด้วย นะคะ เออ แต่ว่า โอเค ในเคสแรกนะคะ ก็คือชาวราศีกุมลัคนากุมที่เป็นคนโสด คุณมีเกณฑ์ที่ว่าจะมีคนเข้ามาสองคนนะคะ คนหนึ่งถือถ้วย คนหนึ่งถือไม้เท้า คนหนึ่งเนี่ยจะเข้ามาแบบคลั่งรักคุณมากเลยนะคะ แล้วก็จะสร้างความรำคาญให้กับคุณด้วย เพราะว่าตัวคุณเองนะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณกำลังอินกับชีวิตของคุณนะคะ อินกับงาน อินกับเงิน อินกับนู่นนั่นนี่ แล้วคุณอยากที่จะ slow down ทุกๆอย่างนะคะ เพราะว่าคุณมีเรื่องที่โฟกัสแล้วในตอนนี้นะคะ ความรักยังไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการในตอนนี้หรอก แต่ว่าก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง ทีนี้พอมันมีคนมาคลั่งรักคุณมากๆ คุณรำคาญนะคะ พยายามที่จะมาอะไรกับคุณมากๆ คุณรำคาญนะคะ แล้วคุณก็ตัดออกนะคะ จัดพวกนั้นเอาไว้เป็น friend zone นะคะ แต่อีกคนคนหนึ่งที่เข้ามา เขาดันเข้ามาในแบบที่ เป็นอะไรที่แบบ เข้ากับจังหวะช่วงนี้พอดี คือเขาก็เข้ามาคุยกับคุณในเรื่องงานเหมือนกันเว้ย หรือว่าคุยกันในเรื่องของ passion ของชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ย คือ และ แล้วมันเป็นการคุยในแบบที่สร้างสรรค์ มันไม่ได้เป็นการคุยแบบคนคลั่งรัก คุณดูที่จะให้คะแนนกับคนคนนี้มากกว่านะคะ เอิ่ม แล้วยังไงต่อนะคะ ใน episode นี้นะคะ คุณกุมที่เป็นคนโสดเป็นไงต่อไปคะแนวโน้มในอนาคตไกลๆนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่ากับคนนี้จะได้ commitment เลยนะ กับคนที่เข้ามาในช่วงนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอะรู้ใจคุณนะคะ แล้วก็รู้ในสิ่งที่คุณต้องการด้วยนะคะ ว่าคุณต้องการอะไร อะไรแบบไหน เขาค่อนข้างที่จะใส่ใจคุณพอสมควร จริงๆคนคนนี้เป็นคนที่มองคุณมาตั้งนานแล้วอะ แต่เพิ่ง แต่เพิ่งมาคุย เพิ่งติดต่อมานะคะ เพราะว่าเขาไม่รู้จะหาจังหวะไหนในการที่จะติดต่อคุณหรือว่าในการที่จะคุยกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดนะ คนที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ดูที่จะแบบเป็นคนที่มี passion ตรงกับคุณนะ แนวโน้มในอนาคตประคับประคองไปดีๆ มีเกณฑ์ได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ Hierophant ขึ้น สี่ไม้เท้าขึ้นนะคะ หนึ่งเหรียญขึ้น เลิศนะคะ อ่ะ ทีนี้ เอ่อ Oracle นะคะ ที่ออกมานะคะ ว่ายังไงบ้างนะคะ เก็บไพ่ก่อน Main Energy ที่ออกมาตรงนี้นะคะ ไพ่ Special ที่ออกมาคือ Lovers Flirt Deception นะคะ Free Yourself เอ่อ episode นี้เป็น episode ของการจีบกันและหนึ่งนะคะ มีคนเข้ามา มีคนเข้ามาจีบคุณหลายคุณนะคะ ทีนี้มันมี deception ขึ้นนะคะ อันนี้คือคิดว่าน่าจะเป็นเรานะ คือตัวเราอะ เมื่อกี้ Main Energy เราได้เป็น King เหรียญใช่ปะ คือบางครั้งบางทีอะสิ่งที่เราแสดงออกไปอะ กับความรู้สึกอะมันมันสวนทางกันนะคือปากไม่ตรงกับใจหรือไม่ได้ไม่ได้คิดตามที่พูดหรือว่าไม่ได้ไม่ได้คือแบบมันมีอะไรที่ขัดแย้งกันอยู่ข้างในนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเคยเจ็บมาคุณกลัวการเจ็บคุณยังไม่อยากมีความรักอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะซึ่งมามีความรู้สึกว่าการที่คุณทำแบบนั้นอะไรที่มันขัดแย้งมันจะทำให้เรื่องนี้ยากมากยิ่งขึ้นหนึ่ง สองคนที่เข้ามาคุยคือไม่เข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้คุณปลดปล่อยตัวเองถ้าคุณยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะว่าคำแนะนำเขาก็บอกว่า take action นะคะ improving health แล้วก็ opportunity เพราะจริงๆแล้วอะ การที่ตัวคุณเองอะจะเลือกที่จะโสดต่อไปนะคะหรือว่าเลือกที่จะมีคนคบคนคุยมันเป็นโอกาสของชีวิตอยู่แล้วคุณเลือกอะไรก็ได้นะคะแต่ถ้าสมมติว่าคุณเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคุณก็ควรที่จะทำให้มันแบบว่า ง่ายอะ <laughs> เออหรือไม่ก็เป็นอะไรที่ถูกต้องไปเลยนะคะแต่ใดๆก็คือมีเกณฑ์ได้พัฒนานะโอเคไหม เอาล่ะค่ะสำหรับของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอขอบคุณสำหรับการ Subscribe นะคะการกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะรายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆอยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรักษาสุขภาพกันค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ